Hello student วันนี้นะครับพบกับมาสเตอร์วัฒนยูเชยองการนะครับ สอนวิชาพละศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของสมรรถภาพทางกายและกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย ก่อนที่เราจะเรียนนะครับ ในสัปดาห์นี้ให้นักเรียนฝึกท่อง conversation ก่อนนะครับ Let's go.
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
ครูก็จะมีนะครับลับสมองให้นักเรียนฝึกคิดวิเคราะห์นะครับสามข้อนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Are you ready? Number one ข้อใดเป็นลักษณะของผู้มีสมรรถภาพทางกายที่ดี one รูปร่างอ้วน two มีผิวพรรณขาวใส three ทำงานต่างๆได้เป็นเวลานาน นักเรียนคิดว่าข้อไหนครับ ใครตอบได้บ้างเอ่ย ช่วยมาสเตอร์ตอบหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ครูจะเฉลยนะครับ ข้อที่สามนะครับ ทำงานต่างๆได้เป็นเวลานานนะครับ ใครที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดี ร่างกายก็จะทำงานได้เป็นเวลานานนะครับ อย่างเช่นวิ่ง เดินนะครับ หรือออกกำลังกายต่างๆ ลับสมองข้อที่สองนะครับ number two การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายส่งผลดีอย่างไร one ร่างกายไม่มีข้อบกพร่อง two ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ three ทำงานได้น้อยกว่าเดิม นักเรียนคิดว่าข้อไหนครับ ช่วยมาสเตอร์ตอบหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะครับ ว่านักเรียนตอบถูกกันบ้างไหม ข้อที่สองนะครับ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มีใครตอบถูกบ้างไหมเอ่ย ใครตอบถูกเก่งมากเลยนะครับ ลับสมองข้อที่สามนะครับ number three ถ้านักเรียนต้องการมีสมรรถภาพทางกายที่ดีควรปฏิบัติอย่างไร one ออกกำลังกายเมื่อว่างเท่านั้น two ดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังเป็นประจำ three ออกกำลังกายเป็นประจำเสมอ นักเรียนคิดว่าข้อไหนครับ ช่วยมาสเตอร์ตอบหน่อยเร็วงั้นเรามาดูเฉลยกันนะครับ ว่ามีนักเรียนคนไหนตอบถูกบ้างนะครับ เฉลยนะครับ ข้อที่สามนะครับ คือคำตอบที่ถูกต้อง ออกกำลังกายเป็นประจำเสมอนะครับ ก็จะทำให้สมรรถภาพต่างๆของร่างกายนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับเรามาดูนะครับ สมรรถภาพทางกายหมายถึงอะไร สมรรถภาพหมายถึงนะครับ ความพร้อมของร่างกายในการออกแรงปฏิบัติกิจกรรม หรือทำงานต่างๆได้ตามความต้องการนะครับ เรามาดูนะครับ องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกาย สมรรถภาพทางกายประกอบด้วยความสามารถด้านต่างๆดังนี้นะครับ ไปดูกันเลย Let's go Number one ความแข็งแรง strong หมายถึง สภาพความพร้อมของร่างกายที่สามารถใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ออกแรงกระทำต่อวัตถุในการปฏิบัติกิจกรรมได้ดีโดยการยก การดึง การดัน เคลื่อนย้ายสิ่งของ ตัวอย่างการยกนะครับ ยกโต๊ะ การยกเก้าอี้นะครับ การดึงก็คือนะครับ คือการทำให้วัตถุเข้าหาตัวเอง อย่างเช่น การเล่นกิจกรรมกีฬาชักเขย่อก็จะเป็นการดึงนะครับ ต่อไปการดันก็จะเป็นการผลักสิ่งของให้สิ่งของออกไปหาออกห่างจากตัวเองนะครับ อย่างเช่น การดันรถ การเข็นจักรยานนะครับ เป็นต้น Number two ความทนทานหมายถึง สภาพความพร้อมของร่างกายที่สามารถออกแรงปฏิบัติกิจกรรม หรือทำงานได้เป็นระยะเวลานานๆนะครับ เช่น การโหนบาร์นะครับ ค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาทีนะครับ บางคนอาจจะได้ สิบ วิ บางคนอาจจะได้ ยี่สิบ วินะครับ กล้ามเนื้อแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่การฝึกฝนนะครับ หรือจะเป็นการวิ่งในระยะทางไกลนะครับ Number three นะครับ ความเร็ว speed นะครับ หมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายที่สามารถเคลื่อนไหวปฏิบัติกิจกรรม หรือทำงาน โดยมีการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยระยะเวลาสั้นๆนะครับ อย่างเช่น การเดิน การวิ่งนะครับ เป็นต้น Number four ความอ่อนตัวนะครับ หมายถึง สภาพความพร้อมของร่างกายในการปรับสภาพการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อให้มีการยืดหยุ่น เพื่อตอบสนองการปฏิบัติกิจกรรม หรือทำงานด้วยท่าทางต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมกลมกลืนนะครับ ความอ่อนตัวส่วนมากนะครับ จะอยู่ในกีฬายิมนาสติกนะครับ ก็จะมีการฉีกขา เตะขานะครับ การเอนตัวไปด้านหลัง การก้มตัวไปด้านหน้านะครับ Number five การทรงตัว Balance หมายถึง ความสามารถในการควบคุมและบังคับลักษณะท่าทาง ในขณะที่เคลื่อนไหวปฏิบัติกิจกรรม หรือทำงานต่างๆ ด้วยท่าทางที่มั่นคงนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ การปั่นจักรยาน การเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ แล้วก็มีการวางหนังสือไว้บนศีรษะแล้วเดินนะครับ Number six พลัง power หมายถึง สภาพความพร้อมของร่างกายในการออกแรงผลักดันวัตถุ หรือยกวัตถุให้เคลื่อนที่นะครับ ตัวอย่างเช่น ยกโต๊ะ ยกเก้าอี้นะครับ ก็จะเป็นพลังแขน การเตะฟุตบอลนะครับ ก็จะเป็นพลังขา เป็นต้นนะครับ กิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายเกิดความแข็งแรง มีสุขภาพดี สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ซึ่งสามารถกระทำได้โดยการปฏิบัติกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายนะครับ มาดูนะครับ การสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา ท่านะครับ ยืนนั่ง ลักษณะตามรูปเลยนะครับ นักเรียน วิธีปฏิบัติ ยืนตรง มือวางเหนือเข่าทั้งสองข้าง ย่อเข่าลงเล็กน้อย ค้างไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ อ่า อันนี้คือการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขานะครับ ต่อไปนะครับ number two ความคล่องแคล่วว่องไว วิ่งสลับฟันปลา วิธีปฏิบัติ วิ่งอ้อมกรวยนะครับ ที่วางห่างกันพอประมาณ จำนวน สิบ อัน โดยวิ่งอ้อมกรวยให้ครบทุกกรวยนะครับ แล้ววิ่งอ้อมกรวยสุดท้ายแล้วกลับยัง แล้วกลับมายังจุดเดิมนะครับ อันนี้คือการฝึกปฏิบัติความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ Number three นะครับ ความอ่อนตัวนะครับ ท่านะครับ ยืนก้มตัวลงด้านหน้า วิธีปฏิบัตินะครับ ยืนตัวตรงนะครับ แล้วก็ต่อไปมือประสานกันที่ท้ายทอย แล้วก็ค่อยๆก้มนะครับ ตัวลงด้านหน้า ให้ศอกทั้งสองข้างแตะที่เข่า ขาทั้งสองข้างนะครับ จะเหยียดตรงอยู่เสมอไม่งอนะครับ ลักษณะตามรูปเลยนะครับ Number four การทรงตัว balance ยืนขาเดียวทรงตัว วิธีปฏิบัติ ยืนตรง มือเท้าเอว นำเท้าข้างที่ไม่ถนัด ยกไปแตะด้านในของเข่า ยืนทรงตัวด้วยขาเดียวค้างอยู่ประมาณ สามสิบ วินาทีขึ้นไปนะครับ ในวันนี้มาสเตอร์ก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับ ในการฝึกปฏิบัติการทรงตัว การยืนขาเดียวทรงตัวนะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ งั้นเราไปดูกันเลย Let's go!
วันนี้นะครับเราจะปฏิบัติการทรงตัวนะครับ มาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ใครถนัดขาซ้ายเอาเท้าซ้ายยืนเป็นหลัก ใครถนัดขาขวาขาขวายืนเป็นหลักนะครับ มาสเตอร์ถนัดซ้ายนะครับ เท้าขวานะครับจะเอาวางไว้บนเข่าด้านในนะครับ มือทั้งสองข้างนะครับ เอาเท้าเอวไว้นะครับ ค้างไว้ประมาณนะครับหนึ่งนาทีนะครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียนนะครับปฏิบัติพร้อมกับมาสเตอร์เลยนะครับหนึ่งนาทีนะครับ ทรงตัวให้ได้ เริ่มเลยนะครับ พยายามทรงตัวให้ได้นะครับ เกร็งฝ่าเท้าไว้ พยายามยืนให้นิ่งนะครับ เหลืออีกห้าวินาทีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ปฏิบัติกันได้ไหมเอ่ย ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่
สรุปนะครับ สมรรถภาพทางกายเป็นความสามารถของร่างกายในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างยาวนาน ไม่เหนื่อยง่าย ซึ่งการมีสมรรถภาพทางกายที่ดีนะครับ จะช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวและปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นจึงควรสร้างเสริมและทดสอบสมรรถภาพทางกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ การบ้านของนักเรียนนะครับที่ต้องปฏิบัติส่งมาสเตอร์นะครับ ให้นักเรียนปฏิบัติท่ายืนขาเดียวทรงตัวค้างไว้ สามสิบ วินะครับ อัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อนักเรียนอัดเสร็จแล้ว ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของมาสเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย